สนับสนุนโดย dtac TriNet 3 โครงข่ายอัจฉริยะที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Biz Connect นะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับช่วงเปิดหน้าจอนะคะ ทุกๆวันพุธเช่นนี้เนี่ยก็จะมีพิธีกรดำเนินรายการร่วมกับดิฉันนะคะ ที่จะมาบอกเล่าข่าวคราว ที่เกี่ยวข้องกับแวดวงไอทีว่าเอ๊ะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะ จะได้ไม่ตกเทรนด์ที่เกิดขึ้นในแวดวงไอทีเพราะแน่นอนค่ะทุกวันนี้ข่าวสารมันเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะ ถ้าหากว่าพลาดชมเนี่ยอาจจะตกเทรนด์ได้นะคะ วันนี้คุณวุฒินันท์นาหิมนะคะ พิธีกรร่วมกับดิฉันเนี่ยก็แอบกระซิบมาค่ะว่าจะนำข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับ HD Voice มาฝากคุณผู้ชมกันว่าเจ้า HD Voice เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ฟังแล้วอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูนักนะคะ ปกติแล้วก็จะได้ยินคำว่า HD TV นะคะหรือว่าโทรทัศน์ที่มีความละเอียดของภาพเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว แล้ว HD Voice เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเสียงที่มีความคมชัดสูงยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามหาคำตอบกันในช่วงหน้ารวมถึงมาอัปเดตข่าวคราวในแวดวงไอทีเรื่องอื่น ๆ ด้วยนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ช่วงนี้นะคะ อยู่กับคุณต๊อบวุฒินันท์นาหิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณปุ้ยครับผม
สวัสดีคุณต๊อบคะแหมวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตมากมายเลยทีเดียว แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ HD Voice อยากรู้มาก ๆ ว่าเกี่ยวข้องกับอะไร
HD Voice
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งให้คำตอบกัน ไปพบกันก่อนในช่วงเปิดหน้าจอกันค่ะ
เชิญครับ
เอาละกลับเข้ามาช่วงนี้ต้องเฉลยแล้วล่ะค่ะ HD Voice คืออะไรคะคุณ
HD Voice ถ้าให้คุณผู้ชมหรือคุณปุ้ยลองนึกภาพตามเนี่ย HD ก็มาจาก
High Definition อันนี้แน่นอนถูกต้อง
ถูกต้องแต่ว่านั่นคือทีวี
ค่ะ
ทีวีที่ว่านี้มันก็คือทีวีใช่ไหม High Definition ซึ่งรอก่อนสำหรับการประมูลทีวีดิจิตอลนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พูดเรื่องนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ครับ HD Voice นั่นก็คือเทคโนโลยีอีกหนึ่งขั้นสำหรับสมาร์ทโฟนนี่ชื่อน่าสนใจนะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าใครที่ถือ iPhone 5 อยู่ในมือณตอนนี้ เขามีเทคโนโลยี HD Voice อยู่ในตัวด้วย
ทำไมต้อง iPhone 5 อย่างเดียวคุณต๊อบคะ
เพราะว่า Apple หรือทีมคุกเนี่ย หรือว่า Steve Jobs เนี่ยเขาฝากฝังมรดกเอาไว้ดีไงหมายความว่าโทรศัพท์
ค่ะ
iPhone 5 ที่คุณผู้ชมถืออยู่บางท่านนะใช้
ค่ะ
iPhone 5 เนี่ย ก็อาจจะนึกว่าไมโครโฟนที่ iPhone 5 มันมีอยู่เพียงแค่ตัวเดียวเหมือนกับโทรศัพท์รุ่นอื่นๆ แต่ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวมันไม่ได้มีตัวเดียวเหรอ
ถูกต้อง
ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยใช้ iPhone 5 มาก่อน เคยจะไปแตะๆของเพื่อนของคนอื่นเขา แต่ไม่รู้เลยว่าเขามีลำโพงมากกว่า1ตัวเหรอ
ใช่แล้วมีทั้งหมด 3 ตัว
นั่นหมายความว่าก็จะทำให้เสียงที่เราได้ยินนั้นมันมีความคมชัดขึ้นอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
มีความคมชัดขึ้นด้วย แต่ว่าที่สำคัญก็คือไมค์แต่ละจุดเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่จุดเดียวกันนะ ปกติไมโครโฟน iPhone 5 ก็จะอยู่ด้านประมาณท้ายปุ่มใช่ไหมหยิบ iPhone 5 ขึ้นมาแต่ผมไม่มีหรอกก็มีแค่ iPhone 4 แล้ว
เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันบอกกันได้ว่า
จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ สักข้างหนึ่งจะเป็นลำโพง ข้างหนึ่งจะเป็นไมโครโฟน แต่ว่านั่นคือ iPhone 4 แต่ iPhone 5 เนี่ยก็สเตอริโอแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีอยู่ก็คือบริเวณด้านใกล้ๆกับกล้องหลายคนอาจจะเห็นรูเล็กๆ เอ๊ะมันรูอะไรนะ มันไม่ใช่
รับสัญญาณ
สายคล้องสองคล้องคอ หรือว่าแผงรับสัญญาณ เพราะเขาก็ฝังอยู่ข้างหลังโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ว่า HD Voice เนี่ยมันก็เป็นความสามารถหนึ่งที่ตอนนี้ทางค่ายมือถือเขาก็เริ่มพัฒนาแล้วหนึ่งค่ายที่เขาเริ่มรุกก่อนเจ้าแรกนั่นก็คือ dtac
หมายความว่าคือนอกจากเจ้าโทรศัพท์มือถือของเราจะต้องมีระบบที่รองรับ HD Voice แล้ว ผู้ส่งสัญญาณโทรศัพท์จากผู้ให้บริการเครือข่ายแต่ละเครือข่ายก็ต้องมีการส่งสัญญาณในระบบ HD Voice ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว
dtac เริ่มแล้ว
dtac เริ่มแล้วนะครับแต่ว่าได้แค่ไม่ใช่แค่ iPhone 5 อย่างเดียวนะ รุ่นพวก HTC One Sony หรือว่า Nokia บางรุ่นนะครับ ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่าบางรุ่น ตอนนี้ก็เริ่มผลิตมาแบบว่ารองรับเทคโนโลยี HD Voice คุณภาพของ HD Voice ลืมบอกไปว่ามันมีคุณภาพที่สูง ปกติหูคนเราเนี่ยจะรับความถี่ได้ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 กิโลเฮิรตซ์เยอะไหมคืออันนั้น
พยายามตามอยู่
เชิงเทคนิคแต่เอาเป็นว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณโทรศัพท์ติดต่องาน เวลาจะบอกอีเมลกับเพื่อนเนี่ย
ย้ำกันอยู่ 88 ที
อย่างเช่นของผมง่ายๆแล้วกันวุฒินันใช่ไหม @hotmail.com พุทธอีเมลของผมแบบนี้แล้วปรากฏบอกกับปุ้ยบอกว่าฮัลโหลปุ้ยสะกดอีเมลพี่แบบนี้นะ W O T นะ H I คราวนี้แหละมาติดตรงคำว่า H
มันจะคล้องกับตัว S หรือเปล่า
และทีนี้ก็ต้องถามกันต่อไปว่า S หรือ S อะไรคะ S สิงคโปร์หรือว่า H ฮ่องกงนี่ใช่ไหม
ต้องมีคำพ้องตามมาอีกเยอะแยะเลยว่าเป็น H ไหนเป็น S ไหน
ใช่แต่ว่า HD Voice เนี่ยเขาสามารถบอกได้เลยว่า H ตัว H นะคือสมัยก่อนเรียนอนุบาลครูสอนบอกว่า A B C D E F G H I J แต่จริงๆแล้วที่ถูกต้องคือ H H นะต้องมี H ที่นี่เสียงยังไม่ใช่ HD นะครับ Nation ยังไม่ HD คุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ยินเสียง ผมพยายามจินตนาการ ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็น
ชอช้างนี้ออกมาวิ่งเล่นกันเต็มไปหมดแล้วตอนนี้
ใช่ นะครับ H ฮ่องกงหรือว่า S สิงคโปร์แต่ว่าเทคโนโลยี HD Voice นี้จะทำให้คุณภาพของเสียงนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มันชัดขึ้น หมายความว่าเราพูดไปปุ๊บปลายทางเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้ทันทีว่าเป็น H หรือว่าเป็น
ใช่
S กันแน่
ถูกต้อง
คือความคมชัดมันจะขนาดที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีการย้ำรอบ2เลย
ถูกต้องไม่ต้องย้ำรอบ2 เลยบอกแค่ครั้งเดียวก็สามารถรู้ได้แต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยีในประเทศไทยก็มี DTAC ขึ้นมาแล้วก็
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ
AIS ก็กำลังที่พยายามเดินหน้าเรื่องนี้แต่ว่าเขาชูเรื่องเครือข่าย 4G 3G มากกว่าส่วน True ก็เรื่องของ 4G แต่ HD Voice เนี่ยจะ รองรับในระบบย่านความถี่หรือว่าคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์นั่นก็คือ
3G ที่เราใช้กันนี้แหละนั่นหมายความว่าทุกวันนี้
คลื่นที่เพิ่งประมูล ใช่
3G ของเราในคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปในภายภาคหน้าถ้าหากว่าแต่ละผู้ให้บริการเนี่ยเขามีระบบนี้รวมถึงโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นสามารถรองรับได้ เราคุยกันเนี้ย มันจะง่ายต่อการติดต่อสื่อสาร มันจะง่ายต่อการทำธุรกิจมากๆ เพราะมันไม่ต้องมาย้ำทุกอย่างมันจะดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ไม่ต้องย้ำมันต้องดีขึ้นเยอะเลยกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่าสมัยนี้ออกมาใหม่ๆก็อาจจะขลุกขลักเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ครอบคลุม
ค่ะ
แล้วจริงๆนะส่วนนี้นะไม่มีผลกับค่าบริการที่สูงด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ให้บริการมือถือในบ้านเราเนี่ยนะครับก็พยายามพัฒนา
ค่ะ
HD Voice ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า DTAC เนี่ยเขาเป็นตัวแรกเป็นโอเปอเรเตอร์รายแรกที่พยายามป้อน HD ด้วยคุณภาพสูงเวลาเราโทรศัพท์ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นคุณภาพที่แบบว่าโอ้โหเวลาคุยทีเนี่ย โทรหาทีเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนเลยนะปกปิดภรรยาทางบ้านได้เลยมาถึงสวัสดีจ้าอ๋อ
ขนาด <chuckles> คุณเอาเรื่องดีๆหน่อยสิคะคุณอย่ายกตัวอย่างที่ไม่ดีแบบนี้
อยู่ในผับ เอาเรื่องงานดีกว่ามาอ๋อตอนนี้อยู่ที่บ้านแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ เออ
<laughs> อยู่ในข้างรอบข้างนี่มีสงคราม
<chuckles> อืม
ย่อมๆอยู่ใช่ไหมแต่มันก็จะเสียบรรยากาศของว่าอ๋อไหนบอกคุณอยู่ในม็อบแต่ทำไมไม่เห็นมีเสียงโวยวายโวยวายโวกเวก
อ๋อเหรอคือมันจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปด้วยเหรอคะ
<laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากได้คุณภาพจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอการพัฒนาที่มากกว่านี้เดี๋ยว
อือฮะ
ต๊อบก็จะนำ ความคืบหน้ามาบอกว่า
ค่ะ
มันจะตัดได้จริงไหมแล้วจะตัดได้มากแค่ไหนแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาทดลองให้ดูเลยดีกว่าว่าคุณภาพของ HD Voice ขณะที่สนทนากันอยู่ตอนนี้คุณภาพเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมท่านไหนที่ถือ iPhone 5 อยู่แล้วก็ได้มีโอกาสทดลองใช้ HD Voice จากโอเปอเรเตอร์ของ DTAC เนี่ยก็ลองส่งความคิดเห็นเข้ามาก็ได้นะคะติดแท็กเข้ามาที่ของคุณวุฒินันท์ก็ได้
ใช่มา
Twitter Account
@วุฒินัน WOOTHINAN
H นะคะไม่ใช่ S ก็ลองส่งข้อมูลเข้ามาได้นะคะว่าเอ้ยจากการที่ทดลองใช้
นะ
HD Voice แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ต้องยอมรับเลยนะว่าคุณเนี่ยโชคดีมากๆเป็นคนไทยรายแรกๆเลยที่ได้มีโอกาสใช้ HD Voice ตรงนี้แต่ว่าก็ต้องดูอีกต่อไปนะคะว่า ความสามารถในการรับส่งสัญญาณเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้มันยังเป็นช่วงแรกๆอยู่อาจจะมีตะกุกตะกักกันบ้างอย่างที่คุณป๊อปบอกไป
จะเป็นยังไง ใช่ ใช่ก็อย่างที่สิงคโปร์ตอนนี้เขาก็เริ่มทำโฆษณาเกี่ยวกับ
ค่ะ
HD โปรโมทมาแล้วตามโฆษณานะครับว่าHD
อือฮึ
ในบ้านเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคุณที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยในการคุยโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกจะรู้สึกได้อารมณ์ความรู้สึกเป็นมากน้อยขนาดไหนนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ
อืม อืม
HD Voice มีโอกาสแหมเวลาสั้นเหลือเกินเดี๋ยวผมจะนำมาฝากกันต่อแล้วกันนะครับภาคต่อไปแต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับคุณปุ้ยและคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือเรื่องของเกมเกมหนึ่งบน Android รู้ไหมว่า เป็นเกมแนวไหนคุณต้องเคยเล่นแน่นอนผมฟันธง
เกมบน Android คุณกว้างไปหรือเปล่า คือเกมทุกวันนี้นักพัฒนาเกมเขาออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ แล้วแต่ละวันเนี่ยเกมที่มันฮิตฮิตเนี่ยมันเรียกแทบจะเรียกได้ว่ามันฮิตกันเป็นวันๆเลยนะ เพราะเกมทุกวันนี้เยอะมาก
ใบให้นก
โอ้โห
นึกถึงอะไร
ไม่น่าจะพลาดแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นดิฉันเดาถูก
ว่า
Angry Bird
ถูกต้องน่าแล้วครับ <laughs> Angry Bird เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าผู้ที่ดูแลลิขสิทธิ์เกม
ค่ะ
Angry Bird ในประเทศไทยหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งผู้ที่เป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้ของ
อืม
Angry Bird ในบ้านเราเนี่ยเขามองเรื่องของเกม Angry Bird ตอนนี้เป็นไปแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีตอนนี้มีการตลาดที่เขากำลังจัดอยู่ที่เมกะบางนาด้วยจะเป็นยังไงนะครับไปชมรายงานที่ผมลงพื้นที่ไปดูก่อนเลยครับ
อืม
ออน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  เหมือนไหมครับคุณผู้ชมเจ้าเนี่ย หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับเกม Angry Bird ที่อยู่บนระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iStore ตอนนี้ Angry Bird เขาเริ่มเปิดด่านใหม่ออกมาแล้วแต่ว่าด่านเนี่ยมันยากจริงๆเลยนะครับในการเล่นยิงเจ้านกพิโรธเนี่ยให้ไปโดนไอ้เจ้าหมูตัวเนี้ยว่าแต่จะเป็นด่านอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้านกเนี่ยมันมีความพิโรธในตัวมันเองนะครับมันจะต้องยิงไอ้เจ้าก้อนหินเนี่ยให้ไปโดนไอ้เจ้าหมูที่ร้องออดออดออดอยู่นะครับแต่ว่าด่านใหม่ที่ออกมาท้าทายให้คนที่เล่น Angry Bird เนี่ยได้ติดแบบหนึบๆเลยเนี่ยก็คือ ด่านแบบ Black Pig นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีเป็นเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็น iOS และหรือไม่ก็ Play Store สามารถที่จะไปดาวน์โหลด แล้วเล่นมาแบบฟรีๆได้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นด่านหนึ่งที่ยากพอสมควรก็คือด่าน Dance Dipper เป็นด่านที่หลายๆคนนั้นบอกว่า โอ้ยยากเหลือเกินในการใช้ในการเล่นมันที่จะได้แต้มสกอร์เยอะๆนะครับเดี๋ยวไปฟังความคิดความเห็นจากผู้ที่เล่นเกม Angry Bird เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้เลยดีกว่านะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร แล้วผู้บริหารนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของ Angry Bird ในประเทศไทยปัจจุบันนี้ไปชมกันเลยครับ
ปั๊บ
หลายคนคงใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android กันบ้างนะครับ ในวันนี้ปัจจุบันนั้นมีเกมอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเกมที่โด่งดังโดยมียอดดาวน์โหลดที่ทะลุ 1,700 ล้านครั้งไปแล้วนะครับ นั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Angry Birds หลายคนคงรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เจ้าตัวนกพิโรธเนี่ยจะต้องยิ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 งให้โดนไอ้เจ้าหมูเพื่อที่จะผ่านด่านนั้นๆไปได้นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารของผู้ที่เขานำเข้าลิขสิทธิ์ของเกม Angry Birds มาอยู่กับเราในตอนนี้นะครับ ไปคุยกับเขาเลยนะครับมิสเตอร์เนียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณฝ้ายผู้เป็นผู้แปลภาษาหรือว่า translate นั่นเองนะครับหลังจากที่เกมนั้นโด่งดังแบบถล่มทลายเลยวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเช่นตุ๊กตา
อือฮึ
Angry Bird เจ้าหมูเจ้านกอะไรเงี้ยออกมา เรามีตัวไหนที่ออกมาตอบโจทย์ให้กับเหล่าที่คลั่งไคล้คนเล่น Angry Bird บ้างครับ
อือฮึ
I'd say Thailand is number one.
เมืองไทยนะคะก็เป็นประเทศอันดับแรกเลยนะคะโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่สนใจแล้วก็ Angry Birds เนี่ยก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ดาวน์โหลดได้มากที่สุด
อย่างนี้มีเสียงกระซิบจากผู้บริหารที่คนเขา create Angry Bird ไหมครับว่าด่านตอนนี้เนี่ยมันมีน้อยไปหรือเปล่า การที่จะให้ยอดคนใช้งานแอปพลิเคชัน หรือว่าดาวน์โหลดเกม Angry Bird มากขึ้นเนี่ยเขาจะต้องสร้างด่านอะไรที่มีความท้าทายไปมากกว่านี้ไหมมีเสียงกระซิบมาไหม
อืม อ๋อ
Games and also to releasing new Angry Birds games.
อือฮึ
But I can't share any detail because they keep it all secret.
โอเค โอเค ก็มีเสียงกระซิบนะคะก็บอกว่าRovio นะคะบริษัทตัวแม่เนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็จะพัฒนาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่มีแน่นอนค่ะแต่ก็ยังต้องอุบไว้ก่อนอย่างนี้ค่ะ
ครับ อุบไว้ก่อนอ๋ออย่างนี้หลังจากที่เราพูดคุยกับผู้บริหารหรือว่าผู้ที่นำเข้าลิขสิทธิ์เกม Angry Birds ในประเทศไทยเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เราไปคุยกับคนที่เขาใช้เกม Angry Birds เล่นมาแบบว่าเป็นซีรีส์กันเลยทีเดียว วันนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง แล้วไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกับเขากันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ คุณดลกุลเนตรรัตนากุลครับโอ้โหนี่อดีตแฟนพันธุ์แท้ของเกม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
Angry Birds ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อครับเคยไปร่วมรายการมา
เคยไปร่วมรายการใช่ไหมครับ มองว่าอุตสาหกรรมของเกมในฐานะที่เราเป็นคนเล่นเกม Angry Birds ในทุกวันนี้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงความท้าทายของเจ้าเกม Angry Birds วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนแล้ว
คืออย่างนี้ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า Angry Birds เป็นเกมที่เกิดบนแพลตฟอร์มของสมาร์ทโฟนเป็นหลักจนตอนนี้มันขยายไปอย่าง
ครับ
ในคอมพิวเตอร์เล่นบน Facebook ก็ได้สมาร์ททีวีก็มีให้เล่นซึ่งผมว่าความเปลี่ยนแปลงมันคือเกม Angry Birds เข้าถึงทุกคนมากขึ้นในขณะที่ตัวด่านต่างๆนะครับแล้วก็ความยากของเกมก็มากขึ้น คือ คนที่เป็นแฟนเกมนี้จะรู้ดีว่ามันมีอะไรให้แบบเราต้องขบคิดแล้วก็เล่นให้มันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยอย่างผมเวลาเคยเล่นเกม Angry Bird นะ เล่นได้ไม่กี่ด่าน พอเล่นปุ๊บ มันก็ต้องเอาไอ้นกพิโรธตัวนั้นยิงปั๊บไปที่หมู พอไอ้หมูปุ๊บมันไม่ตายเหมือนที่เราต้องการแต่อย่างนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีการโน้มถ่วงเอียงซ้ายเอียงขวาในการคำนวณรัศมีใช่ไหมฮะ
ครับ นั่น ใน Angry Birds Space นะครับ
อ๋อ นั่นคือ Space เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่งานนี้ Angry Bird เขาบอกว่ามันจะมีตัวด่านออกมาใหม่ๆด้วย ลองเล่นแล้วยังเป็นซีรีส์ไหน
ก็ถ้าเกิดล่าสุดณวันเวลานี้นะครับก็คือมี
ครับ
Angry Birds Season ภาคล่าสุดที่เพิ่งออกมา
อืม
นะฮะชื่ออาคาบาร่าถ้าผมเรียกไม่ผิดนะเป็นภาคที่เหมือนมายากลนะครับคือเป็นกระจกสองด้าน
ครับ อ่าฮะ
วัตถุแบบผ่านกระจกแล้วออกไป
อืม
ซึ่งอันนั้นเป็นซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งออกเดตไป แล้วก็อย่าง Angry Bird Friend ที่เป็นของ Facebook นะครับ ก็มาลงในสมาร์ทโฟนแล้ว
อืม
เชื่อมกับ Facebook เล่นกับเพื่อนได้ แล้วหรืออย่าง Space เองก็มีด่านออกมาได้สักพักและเป็น ตอนใหม่ของใน Space
อืม
ในตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางผู้ผลิตเองเขาก็มีการอัปเดตด่าน แล้วก็เห็นบอกว่าจะออกซีรีส์ใหม่ๆ มาให้เล่นเรื่อยๆนะครับ
อย่างนี้มันทำให้เกม Angry Bird เนี่ยมาอยู่ในตัวเรามากขึ้นมันทำให้เราใช้ในการทำงานการคิดคำนวณอย่างเงี้ยมันใช้ทำได้จริงไหม
คือมันเป็นเกมที่สนุกมากครับในแง่ของคำว่า เรา มันเหมือนกับ มันเป็นเกมเหมือนเกม puzzle ครับที่แบบ
อืมอืม
เราต้องคิดแล้วก็หาคำตอบวิธีในการจัดการมัน
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นอย่างถ้ายิงเพื่อให้ชนหมูอย่างเดียวเนี่ย เล่นไม่จบแน่นอนมันต้องคิดถึงว่า
โอ้โห
หมูล้มแล้วด่านต้องล้มอีกเท่าไหร่เพื่อเอาคะแนนอีก
นั่น อ๋อ
แต่ทุกด่านเนี่ยมันมีวิธีเล่นวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันทุกด่าน
อืม
ซึ่งทำให้ผมว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนที่เล่น Angry Birds อะประมาณว่าแบบ เหมือนมีภารกิจใหม่ๆให้ทำทุกวัน
ครับ
เพื่อจะเล่นไอ้เจ้าเนี้ยให้มันได้ครับ
เอาละครับวันนี้สุดท้ายขอขอบคุณมากแล้วกันครับคุณนรกุลนะครับหรือว่าคุณผู้ชมสามารถจะไปติดตามการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการนำเสนอผลงานใหม่ๆได้นะครับของคุณนรกุลหรือว่าที่
ครับผม ครับผม
Twitter Account ที่ชื่อว่า iZipBoy นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ดิฉันยอมรับเลยนะคะว่าคุณจลกุลเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งกับการที่ผ่านด่านแต่ละด่านแต่ละซีรีส์ของเจ้า
อืม
Angry Birds เพราะว่าเป็นคนที่เล่นเหมือนกันช่วงแรกๆที่เขาออกมาเนี่ยก็เห่อเล่นเหมือนกันเล่นได้5ด่านเท่านั้นแหละค่ะ
แล้วเป็นยังไงล่ะ
<laughs> ด่านที่6 ก็ไปไม่ผ่านแล้วยากมาก
สุดท้าย นี่แหละครับ กระแสที่ดูเหมือนว่าเบาบางลงไปสำหรับ
ช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างเบาบางมาก
Angry Birds ในประเทศไทยแต่ก่อนมาเนี่ยโอ้โหฮิตมาแบบแรงยอดดาวน์โหลดที่บอกไปว่าตั้ง
ใช่
1,700 ล้านเนี่ยตอนนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้
ค่ะ
Angry Birds เขาต้องมาทำการตลาดร่วมกับ
อืม อืม
ห้างสรรพสินค้าย่านตะวันออกของกรุงเทพก็คือ
ค่ะ
เมกะบางนา
ใกล้ๆเรานี่เอง
ใช่แล้วรู้ไหมเขามีอะไร
การตลาดของเขามีอะไรบ้างคะน่าสนใจเหรอ
เขาจับมือกับเมกะบางนาเพื่อที่จะทำคูปองเป็นเขามีคูปองส่วนลดมาซื้อสินค้าที่เมกะบางนา500 ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็สามารถจะแลกซื้อตุ๊กตาที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
Angry Bird ระดับใหญ่ๆที่เป็นยอดฮิตเลยถ้าคนคลั่งไคล้เนี่ยอาจจะชอบมากๆเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาฉายหนัง 4D
เกี่ยวกับ Angry Birds เนี่ยเหรอ
ถูกต้องเป็นหนัง
จริงเหรอ
4D ด่านของ Angry Bird ที่ไม่เคยฉายที่ไหนมาก่อนแล้วครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
โอ้โห
พี่เมีย ซึ่งมีเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นถึงวันที่ 9
9 มิถุนายนวันนี้วันที่ 5 นะคะ เหลืออีกแค่ 4 วันเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ไปดูกันได้ง่ายๆนะ เขามีแค่ที่นี่นะ ที่เมกะบางนา ก็หมายความว่าเวลาไปดูเนี่ยไม่ได้ว่าซื้อตั๋วเข้าไปดูได้เลยนะ ต้องมีการช้อปปิ้งก็คือเป็นการทำการตลาดนั่นแหละค่ะร่วมกับทางเมกะบางนา
ใช่แล้วส่วนหนึ่งเขาก็จะนำไปบริจาคให้กับทางพื้นที่คนที่อาจยากไร้อะไรพวกนี้ทางใต้ต่อไป
กระแสของเขาช่วงนี้อาจเบาบางลงแต่ถ้าหากว่ามีการนำการตลาดมีโปรโมชั่นมีการทำอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะกระตุ้นขึ้นมาได้หน่อย
เพราะฉะนั้นใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถที่เข้าไปชมได้นะครับที่เมกะบางนานี่นะครับทีนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากนะครับอัปเดต IT ในรอบสัปดาห์จะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ อีกไม่ถึง 1 อาทิตย์ก่อนจะเริ่มงาน Apple Worldwide Developers Conference 2013 หรือ WWDC ในสัปดาห์หน้า ดูเหมือนว่าจะมีมือดีจาก iDownload Blog พยายามแง้มทีเด็ดที่เชื่อกันว่าจะเป็นหน้าตาแบบใหม่ของ Apple iOS 7 ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในงานนี้ แล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้ iOS 7 จะเป็นจริงหรือไม่ รับรองได้ว่าอดใจรออีกไม่กี่อึดใจ Microsoft เปิดตัว Surface RT และ Surface Pro ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ด้าน IT City ชิงวางขายพร้อมเปิดราคาของทั้งสองรุ่นออกมาแล้ว โดยราคา Surface RT รุ่น 32 GB เปิดมาที่ 16,500 บาท และรุ่น 64 GB เปิดมาที่ 19,500 บาท ส่วน Surface Pro รุ่น 64 GB เปิดมาที่ 28,500 บาท และรุ่น 128 GB เปิดมาที่ 31,500 บาท Twitter ประกาศว่าผู้ใช้งาน List สามารถสร้างกลุ่มได้สูงสุด 1,000 กลุ่ม เพิ่มขึ้นจากเดิมที่จำกัดอยู่เพียง 20 กลุ่มเท่านั้น และสามารถเชิญคนเข้ากลุ่มได้สูงสุด 5,000 ชื่อ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่จำกัดอยู่เพียง 500 รายชื่อ ส่งผลให้ผู้ใช้ติดตามข่าวสารได้สะดวกและมากขึ้นกสทช.เตรียมเรียกผู้ให้บริการหารือปัญหากับผู้ใช้บริการ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีนำมือถือสมาร์ทโฟนไปใช้ต่างประเทศ แล้วถูกเรียกเก็บค่าบริการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างประเทศในอัตราที่สูงมาก บางรายสูงถึงหลักแสนบาท แนะผู้บริโภคควรปิดการอัปเดตข้อมูลต่างๆขณะไปต่างประเทศ ผู้อำนวยการซิป้าลงทุน 30 ล้านบาทจัดงานใหญ่ Software Expo Asia 2013 เป็นครั้งแรกในไทย ระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 กันยายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หวังกระตุ้นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไทย ผลิตและใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นของคนไทยมากขึ้น
แล้วก็อัปเดตกันไปครบถ้วนรอบด้านเกี่ยวกับแวดวงไอทีกันแล้วนะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะและตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ Biz Connect กับช่วงเปิดหน้าจอพอดีเลยค่ะเราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ